นะครับตอนนี้เราอยู่ ศูนย์ราชการตึก เอ นะครับถนนแจ้งวัฒนะนะครับวันนี้เรามาทำ รวมพลังกันนะครับเพื่อมาลุ้นคดีฮาลาลนะครับที่ตอนแรกเห็นมีแจ้งว่าศาลอุทธรณ์จะตัดสินคดีฮาลาลนะครับโอ้ทุกคนมาด้วยความตื่นเต้นลุ้นระทึกฮะทั้งผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับจากทั่วประเทศโทรเข้ามาไม่ขาดสายเลยท่านผู้ชมครับ แหมพวกเราก็หวังว่าจะ ศาลตัดสินว่าเออจำเลยไม่ผิดยังไงนะฮะเราก็แอบลุ้นให้กับทางชาวกิจการฮาลาลเขาแต่ปรากฏว่าเงี้ยท่านผู้ชมครับ ศาลยังไม่ตัดสินไม่ได้พูดถึงจำเลยเลยฮะท่านผู้ชมครับปรากฏว่าวันนี้ก็คือไม่ได้มีการพิพากษาของศาลอุทธรณ์เลยฮะเป็นแค่ ยกยกยก เลิกของการรับคำร้องนะฮะซึ่งทางโจทก์เองก็ต้องไปยื่นคำร้องใหม่ฮะ โจทก์พร้อมที่จะให้ข้อมูลเต็มที่ข้อมูลของโจทก์ของพยานโจทก์ นะครับขณะเดียวกันพยานฝ่ายจำเลยหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นของกรมทรัพย์สินทางปัญญา ไม่ว่าจะเป็นพยานของกรรมการการอิสลามครับนัดมากี่คนกี่คน จำเลยไม่มีใครกล้ามา แปลกมากครับไม่มีจำเลย ไม่มีพยานฝ่ายจำเลยแต่ศาลชั้นต้นครั้งที่แล้วจำได้ไหมครับตัดสินไม่ได้ตัดสินว่าจำเลยผิดหรือถูก ไม่ได้ตัดสินว่าจำเลยร่วมกับกรรมการการอิสลามผิดหรือถูกไม่ได้ตัดสินว่าจำเลย กรรมการกรมทรัพย์สินทางปัญญาผิดหรือถูกแต่กลับกลายว่าตัวตาฮาลาลนี้ไม่เป็นภัย เปรียบเหมือนกับถ้าเกิดมีคนเอาปืนไปยิงคนตาย ปืนเป็นของกลาง ปืนมันจะผิดได้ยังไงฮะใช่ไหมฮะแต่มันต้องดูที่จำเลยว่าผิดไหมเอาปืนไปใช้ผิดไหมเหมือนกันตาร้านเนี่ยก็ดูว่ามีการเอาตาไปใช้เนี่ยผิด กฎหมายไหมจำเลยเนี่ยถ้าผิดตาฮาลาลก็ต้องถูกเพิกถอนออกไปกันฮะแต่ศาลชั้นต้นครั้งที่แล้วก็ไม่ได้ตัดสินแบบนี้ นะครับแต่กลับตาเสร็จตัดสินว่าตัวตาฮาลาลไม่เป็นภัยต่อความมั่นคง ก็เป็นคดีที่แปลกมากท่านผู้ชมครับ ตกลงตาฮาลาลเนี่ยควรที่จะ ถูกเพิกถอนไหมคนก็อยากรู้ จำเลยหลักนะครับซึ่งเป็นกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยควรจะถูก มีความผิดไหมที่ไปต่ออายุให้ทุกสิบปีให้กรรมการการสามเอาตาฮาลาลไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ นะครับไปทำหน้าที่เป็นกรมทรัพย์สินทางปัญญาเสียเอง ไปไปออกรับรองให้ผู้ประกอบการไทยเป็นหมื่นหมื่นรายเป็นแสนกว่าเกือบสองแสนรายการเอง ทำได้ด้วยหรอ แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดมีองค์กรอื่นเอามั่งอะฮะ เออคนก็ยิ่งอยากรู้ถ้าเกิดมีมีตา มีคนไปขอตาจากกรมทรัพย์สินทางปัญญาแล้วไปเอาตานั้นไปออกรับรองเอง โดยอ้างว่าเพื่อส่งออกประเทศ เอ่อทางยุโรปทางอเมริกามั่งแล้วต้องให้รัฐบาลทุกชุดเอางบประมาณสนับสนุนตาของตัวเองด้วยเนี่ยเพราะว่ากลัวว่าจะเอ่อเพื่อที่จะให้รัฐบาลได้ส่งออกได้เยอะขึ้น ถ้าตาอื่นเอามั่งอะฮะกรมทรัพย์สินทางปัญญาจะยอมไหม นะฮะแล้วศาลจะตัดสินเหมือนกันไหมก็คือเลี่ยงการตอบอีกไหมเออคนอยากรู้นะฮะ ท่านผู้ชมครับคนอยากรู้ท่านคนอยากรู้ไหมฮะ แล้วก็สามารถที่จะให้เอางบประมาณแผ่นดินทุกกระทรวงทบวงกรมเป็นหมื่นหมื่นล้านเป็นแสนแสนล้านไปสนับสนุนเฉพาะตานี้ให้เป็นพิเศษ โอ้โห เพราะฉะนั้นผมรอลุ้นอยู่นะฮะว่า ถ้าศาลตัดสินว่าจำเลยไม่ผิดเนี่ยโอ้โหผม ผมจะมีความรู้สึก happy มากครับว่าเฮ้ยประเทศไทยเราเอากันอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยคุณให้อภิสิทธิ์ให้กับตาฮาลาลซึ่งเขาเป็นตาเอกชนไม่ใช่ของรัฐบาลของไทยแต่ถ้าตัดสินไปอย่างนั้นผมถือว่าสุดยอดครับเพราะว่าก็จะกลายเป็นรัฐอิสลามยึดประเทศไทยได้โดยสมบูรณ์ฮะ ให้มันรู้กันไปเลยฮะเพราะงั้นผมรอลุ้นอยู่นะครับมันรอคำสั่งจากศาลฮะตัดสินมาเลยครับ จะตัดสินจำเลยผิด ก็ได้ถูกก็ได้ อยากได้คำตอบครับ ใช่ไหมเห็นไหมอยากได้คำตอบกันมากเลยฮะแต่ยังไม่ได้คำตอบมาเลยทั้งศาลชั้นต้นหรือกำลังจะลุ้นแต่อุทธรณ์ก็ยังไม่มีคำตอบเพราะว่าอะไรเพราะยังกลายเป็นยังยังอยู่ได้ยื่นคำร้องแล้วยังโดนตีตกไปอยู่ให้ยื่นใหม่เหมือนกับยืดอายุไปอีก แต่พวกเรารอได้ไหมครับ รอได้เพราะอะไรเพราะว่ายิ่งนานยิ่งคนยิ่งสงสัยยิ่งอยากรู้อยากมามีส่วนร่วม วันนี้โทรก็มาจากภาคเหนือโทรมาภาคกลางโทรมาภาคใต้โทรมาภาคอีสานโทรมาไปไม่หมดครับผมรับสายแทบไม่ทัน เพราะฉะนั้นนะครับไม่เป็นไรครับถ้าจะยืดเยื้อเราก็พร้อมครับยิ่งยืดเยื้อยิ่งดีฮะคนไทยยิ่งตื่นทั้งประเทศครับผม
ใช่ค่ะยิ่งยิ่ง
นะ